ความเดิมจากตอนที่แล้ว ในคลิปที่แล้วเราได้ลองสร้างเกมผีตาม comment ที่ขอกันมา ในช่วงสุดท้ายได้มีการบอกให้คนดูทิ้ง idea และเนื้อเรื่องของตัวเองเอาไว้ และในคลิปนั้นก็มีคนส่ง idea มาถึง 1,890 comment แต่ละ comment มีตัวอักษรเฉลี่ยคนละ 500 ตัวอักษร หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเก็บ idea และแตก task ต่างๆ จนสามารถกะเวลาในการทำเกมได้ราวๆ 3 เดือน โดยในระหว่างนั้นผมก็มี idea อยากจะสร้างเกมที่สมจริงขึ้น โดยใช้ Unreal Engine จากตอนแรกที่เราใช้ Unity พอเปลี่ยนเป็น Unreal Engine เราก็ต้องมีเวลาฝึก ซึ่งเราก็ต้องเพิ่มเวลาฝึกไปอีก 1 เดือน ทำให้คาดการณ์ว่าต้องใช้เวลาเกือบครึ่งปีถึงจะทำเสร็จ แต่ว่ามันอยู่ในทุกที่ ใน comment ไม่ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเกมก็ตาม บางครั้งมันก็มาในรูปของสแปมในไลฟ์ โอเค ถ้าจะเล่นกันขนาดนี้ เราจะสร้างเกมผีจาก 4 เดือน เหลือ 2 อาทิตย์ จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันทำให้ผมคิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะสามารถส่งงานไปรอบๆแทน และนั่นจึงทำให้ผมนึกถึงการทำงานแบบ Scrum Scrum คือวิธีการทำงานรูปแบบหนึ่ง โดยจะมีการแตกงานที่ต้องทำทั้งหมดไว้ก่อน จากนั้นจะมีการเลือกงานไปทำตามรอบที่เรียกว่า Sprint ซึ่งงานที่เลือกไปทำใน sprint เนี่ย มันอาจจะไม่ทำให้โปรเจกต์มันเสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าหลังจาก sprint ต้องสามารถใช้งานได้ โดยวิธีนี้จะสามารถทำให้ส่งมอบงานและรับ feedback ได้เร็วขึ้น อธิบายมายืดยาว สรุปสั้นๆ นี่คืองานที่ต้องทำใน 4 เดือน เพื่อที่เราจะทำให้ทันใน 2 อาทิตย์ ไม่ทำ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  หลังจากตัดงานที่ไม่จำเป็นออก เรามาดู feature ที่เราต้องทำจาก comment ที่ได้ไลค์เยอะสุดก่อนดีกว่า ทำแนวเดินไปตามทางที่กำหนด เปิดปิดไฟโดยไม่ให้ผีจับตัวได้ และสวิตช์ก็มีกลไกคล้ายๆ puzzle โดยผมจะเริ่มจาก Enemy ไล่ตาม Player ก่อน ซึ่งจะพยายามทำให้มัน keep it simple ให้มากที่สุด คือให้มันเดินสุ่มได้แล้วก็เดินตาม Player ได้ก็พอแล้ว พอเราเปลี่ยนมาใช้ Unreal Engine แค่ลากไม่กี่ node ก็คือได้เลย ต่อมาเราจะทำระบบไฟที่ AI เนี่ยมันเดินผ่านไม่ได้ แล้วก็แค่ใส่ไฟเข้าไป และเขียนสคริปต์ว่าถ้าเปิดไฟให้ตัดทางเดินส่วนนั้นออกทำให้ AI เนี่ยไม่สามารถเดินผ่านตรงนั้นได้ สุดท้ายเราก็ทำสวิตช์ไฟและระบบ interaction อย่างง่าย แค่เดินไปใกล้ แล้วก็กด E ก็เป็นอันเสร็จ เกม Horror ที่น่ากลัว ไม่ใช่เกมที่มีผี แต่เป็นเกมที่ทำให้ผู้เล่นระแวงตลอด ส่วนเนื้อเรื่องเอาเป็นว่า ทางออกหายและให้หาทางออกใหม่ ไม่เอาไม่เอา เอาแบบนี้ดีกว่า เริ่มจากผู้เล่นเข้าเล่นเกม outside เกมเพราะความโลภหวังเงิน แต่รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมอีกที เอาไหนดีนะ เอาสองเลยละกัน จาก comment ก่อนหน้านี้เราจะต้องสร้างบรรยากาศที่น่ากลัว และการสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวเนี่ย เราจะต้องทำ map การทำ map เป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบที่สุด เพราะรายละเอียดมันเยอะ แต่ครั้งนี้มันต่างกัน เพราะเราใช้ Unreal Engine 5 ที่มาพร้อมกับ Quixel ที่ให้เราทั้ง Texture 4K และโมเดลความละเอียดสูง for free ผมเลยไปหาโมเดลและ Texture ต่างๆ มา และเริ่มทำห้องง่ายๆ โดย reference จากภาพของหอพัก เพียงแค่วันเดียวเราก็สามารถทำห้องแบบนี้ โคตรเร็ว แต่ยังเหลือทำเลเวลหลักอีกอันหนึ่ง เอาเป็นทำอย่างอื่นก่อนละกัน เปิดไฟนาน ไฟขาด ผีเข้าใกล้ไฟ ไฟกระตุก ใส่ผี random ผีต้องฉลาด สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือ เราจะตั้ง delay ไว้ให้ไฟปิดเอง จากนั้นถ้าผีเข้าใกล้ไฟก็จะทำให้ไฟกระตุก ด้วยความที่เราใช้บูปินทำให้เราสามารถเขียนโปรแกรมได้เร็ว และเป็นระบบ ส่วนที่ยากเลยก็คือ ผีฉลาดนี่แหละ และเพื่อให้ AI ฉลาดขึ้น เราก็จะทำให้ AI มองได้ไกลและกว้าง แค่นี้ก็ฉลาดกว่า AI เกมอื่นละ Genius และเพื่อให้ AI เนี่ยมันมองได้ไกลขึ้น เราจะต้องใส่ component พิเศษเข้าไป นั่นก็คือ Ophtus แว่นกรองแสงที่จะปกป้องแสงสีฟ้าไม่ให้มาทำร้ายสายตาของคุณ มาพร้อมกับรุ่น Exalted Stainless Steel อีก 5 แบบ ทั้งเบาใส่สบาย บิดงอได้ถึงจะเป็นเหล็กแต่ก็ยังปลอดภัย ต่อให้เอาหน้าไปทุบกับเตียง ก็ไม่เจ็บ เอาไปโยนใส่กำแพง ก็ไม่แตก เอาไปเขวี้ยงจากหลังคาบ้าน ก็ไม่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โปรดติดตามในคลิปรีวิว ถ้าใครสนใจสามารถทักไปที่เพจ Ophtus หรือไปที่หน้าร้านที่สยามสแควร์ซอย 5 และอย่าลืมใช้โค้ด Techcast ช่วยลดอีก 100 บาท ตอนนี้โปรโมชั่นเปิดตัวลด 300 แถมยังลุ้น PS5 หมดเขตสิ้นเดือนสิงหาไปซื้อกันเยอะๆนะ นอกจากนี้เพื่อให้ฉลาดขึ้นไปอีก เราจะทำให้ AI เนี่ยได้ยินเสียงเท้าถ้าเราวิ่ง เพียงเท่านี้ Enemy ของเราก็จะ Big Brain อ้าว ลืมกูเฉย เนื่องจากเวลา Enemy มันมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเนี่ย มันก็จะทำเป็นมองไม่เห็นทันที เราเลยบอกให้มันเดินไปที่จุดสุดท้ายที่มันเห็น หรือว่าจุดสุดท้ายที่มันได้ยินเสียง เพื่อให้มีโอกาสได้เจอกับ player มากขึ้น เราใช้เวลาเพียงครึ่งวันเนี่ยก็ได้ AI ระดับนี้ ผมว่ามันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้อยู่นะ ไม่ได้ AI ต้องฉลาดกว่านี้ มันต้องดัก player ได้ มันต้องคาดเดา player ลองทำเองไหมล่ะ โดทำไม่ได้อะดี โง่ ไม่ได้เรื่อง ไอ้กา นี่เมื่อเรามี AI ที่ไล่ตามแล้ว เราก็จะมาปรับความเร็วการวิ่งกัน โดยเราจะตั้งให้กด shift เพื่อให้ player วิ่งได้ โดยผมอยากจะให้ player รู้สึกวิ่งเร็ว เลยปรับให้เร็วประมาณนี้ ทุกคนคิดว่าวิ่งเร็วพอไหม หรือเพิ่มอีกนิดนึง นิดนึง โอเค
Deja vu, I just been in this place before.
ไล่ระดับความกลัว การเข้ามาหลอกอย่างรวดเร็ว เสียงเบาไม่ทำให้ตกใจ คือน่ากลัวที่สุด เพื่อที่เราจะสามารถไล่ความกลัวขึ้นไปได้ เราจะเริ่มจากเสียงบรรยากาศง่ายๆ อย่างเสียงเท้า พอพูดถึงเสียงเท้าแน่นอนว่าใครหลายๆ คนก็คงอยากจะเห็นเท้าตัวละคร ซึ่งผมก็เลยไปดูว่าเราจะทำให้มันเห็นเท้าได้ยังไง ก็ไม่น่าจะยากไหม ยังไงมันก็ good to have อะเนอะไม่ใช่ must have นี่ เพื่อที่เราจะสร้างเสียงเท้าปลอมเนี่ย เราจึงใช้วิธีการวัดระยะทาง ทุกครั้งที่เราเดินครบ 1.5 เมตร จะต้องมีเสียงเท้าเกิดขึ้น ถัดมาคือเราจะหลอกผู้เล่นอย่างเบาและรวดเร็ว เพราะมันจะได้น่ากลัวที่สุด ผมเลยตัดสินใจเพิ่ม AI มาอีกตัวหนึ่ง คือเจ้าตัวเล็ก
君の虜になってしまえばきっと。
สิ่งที่น้องเขาทำเนี่ย นั่นก็คือการเดิน ใช่ครับ แค่เดินเนี่ยแหละ แต่จะเป็นการเดินเฉพาะตอนที่เรามองไม่เห็น และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับไปทำ map หลักกัน หลังจากทำมาสักพักก็ดันหมด idea เลยไปสุ่มหา idea จาก comment เพิ่ม และเราก็ได้ แนวปลดปล่อยวิญญาณ เล่นกับจุดหางตา มีแท่นพิธีกลางบ้าน เวลเวลก่อนหน้านี้นะครับ น่าเสียดายที่มี comment บอกว่าเกม horror ที่น่ากลัว ไม่ใช่เกมที่มีผี ดังนั้นก็เลยเอาเป็นว่าทำให้มันคล้ายวิญญาณ แต่ก็ไม่ใช่ผีแล้วกัน ตัว idea แรกของผมเนี่ยอยากจะให้ตัวละครเนี่ยมันเป็นควันเหมือนคน แล้วมีเสียงเดินในที่มืดๆ มันน่าจะดูหลอนอยู่บ้าง ผมเคยเห็นว่า Unreal Engine เนี่ยเคยทำให้ Particle เนี่ยมันเกาะกลุ่มกันได้ ดังนั้นแค่ทำให้มันกลายเป็นรูปคนก็น่าจะง่าย ใช่ไหม โอเค โอเค ไม่ทำแล้วแม่งเอ้ยผมเลยใช้ idea ที่ง่ายขึ้น นั่นก็คือใช้ particle ง่ายๆ ติดที่ตัว enemy ก็จะได้แบบนี้ แปลกๆ ผมเลยเปลี่ยนให้มันกลายเป็นกลุ่มก้อนสีดำแทน กลายเป็นรังต่อชัดๆ และ idea จาก comment คือ เราจะมีแท่นพิธีกลางบ้าน ผมเลยเอาโต๊ะไปวาง แล้วก็วาง floor plan แบ่งห้องตั้งเสาเทคานเทพื้นฉาบผนังติดฝ้าทั้งหมดที่พูดมา ไม่ได้ทำ เพราะว่าผมน่ะใส่มั่วไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ map แบบนี้ยังไงล่ะ ที่เหลือแล้วก็โบกนิดสะบัดหน่อยแต่งห้องนิดนึง แล้วก็จะได้หน้าตาบ้านแปลกๆหลังหนึ่ง จากนั้นผมก็คิดว่าเราต้องหาทางเล่าเรื่องให้กับผู้เล่น โดยระบบสิ้นคิดอย่างแรกที่ผมคิดได้เลยก็คือโน้ต เพราะมันมีทุกเกม แต่พอมาดูเวลาที่เหลือแล้ว Sprint นี้แตกแน่นอน เลยเปลี่ยนไปเป็นเสียงพูดอย่างง่ายแทน โดยเราจะใช้ระบบ interaction ที่เราสร้างเอาไว้กับสวิตช์ไฟ แต่พอมากดแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นเล่นเสียงแทน จากนั้นผมก็ทำการพากย์เสียง แล้วเอาเทปเครื่องเสียงเนี่ยไปวางในที่ต่างๆ แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้วางแผนห้องไว้อย่างดีเนี่ย มันทำให้มีห้องว่างอยู่อันหนึ่ง ผมเลยคิดว่าจะเอาไว้แกล้ง player เล่นดู ก็เลยไปหาโมเดลล็อกเกอร์เนี่ยเอาไปวางไว้แล้วใส่ interaction เข้าไปให้มันดูสมจริงหน่อย และใช่ครับ เกม horror ทั้งทีเนี่ย ในฐานะคนสร้างจะไม่ให้มี jump scare เลย มันก็ไม่สะใจ ผมเลยคิดว่า สักหน่อยแล้วกันนะสัก10 <coughs> จะหมด sprint ละ2ก็พอ พอผมลอง test เกมเนี่ย พบว่ามันมอง AI ค่อนข้างยาก เลยใส่ไฟให้มันด้วย บอกไว้ก่อน ผมไม่ได้ก๊อป Dead by Daylight ไม่ ไม่ ผมไม่ได้ก๊อปไม่ ด้วยความที่เหลือเวลาอีกไม่มาก แต่ยังมีระบบพื้นฐานอีกมากมายให้เราทำ ผมเลยไปโหลดโปรเจกต์ฟรีที่ทาง Unreal Engine นั้นแจก และก๊อประบบพื้นฐานมาแปะ ให้มันพอใช้ได้ก็พอ เช่น Pause Menu ฝุ่นในอากาศ และฝ้าบนจอ เมื่อเกมเล่นได้แล้วที่เหลือก็แค่บิวไม่น่าจะมีอะไรยาก แค่เกมสั้นๆ บิว40 นาที คือถ้าเกิดว่านานขนาดนี้เนี่ย ใน Unity เราสามารถบิวเกมที่เราเคยสร้างทั้งหมดลง 3 แพลตฟอร์มอย่างละ 2 รอบได้เลยอะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเชื่อในพลังของ Unreal Engine ที่จะสร้างไฟล์เกมที่ดีที่สุดให้กับเราได้แน่นอน เพราะว่าผมเชื่อในพลังของ Unreal Engine Unreal Engine Unreal Engine หลังจากที่อ่าน Error แล้วก็พบว่ามันเกิดจากแอนิเมชันจากโปรเจกต์ที่เราก๊อปมา พัง ผมเลยแก้ด้วยการลบแอนิเมชันทิ้ง เพราะว่าไม่ได้ใช้ในโปรเจกต์อยู่แล้ว แล้วก็บิวอีกรอบ หลังจากผ่านไป1ชั่วโมง รอบนี้มันบอกว่ามีไฟล์ Official ของ Unreal Engine ที่มี JSON ข้างใน พัง ผมเลยเอาไฟล์นั้นไปเปิดใน Text Editor และพบว่า ก็ไม่มีอะไรผิดนี่ สุดท้ายผมก็เลย Copy JSON ไปเช็คในเว็บไซต์ คุณควรใส่ bracket และลูกน้ำ ไม่ใช่ string ก็นี่ไงลูกน้ำ คุณควรใส่ bracket ลูกน้ำ ไม่ใช่ string ก็นี่ไงลูกน้ำ ตาบอดหรอ ใส่ bracket ลูกน้ำ ไม่ใช่ string เดี๋ยวนะ เฮ้ย Unreal เล่นกูแล้ว ในที่สุดก็บิวเกมผ่าน เฮ้ยโอ้โหที่เหลือก็ได้เวลาเอาไปหา feedback กันแล้ว ช่วย test เกมผีหน่อย เนื่องจากว่าพี่ผมเนี่ยเขาเป็นคนไม่กลัวผีเลยไม่ค่อยได้ feedback อะไรมาก
มึงหัวเราะฮะ
ผมเลยส่งไปให้จ๊อบจากช่องเอโนลินแทน
เกมอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ ไม่มีข้อมูลเลย gog.exe เหรอไม่น่าใช่เกมผีมั้ง ต้ยนี่ไม่ใช่เกมเอาไซเกม E to go to work นี่ไม่น่าใช่ที่ Hey what is this
สวัสดีตัวทดลองหมายเลข001 เกมเฮียนี่ไม่มีอะไรหรอกไอสัตว์ กูทำ map นานมาก มึงก็ช่วยเดินดู map หน่อยนะ แนะนำให้ไปด้านขวาก่อน เพราะว่ามันมีห้องสมุดอยู่ ไปดิไอสัตว์รออะไรอ่ะ
เล่นกูแน่นอน
ล็อกเกอร์ขนาดใหญ่เหมือนจะเอาไว้ใช้แอบอะไรได้
อ้าว
แต่ตอนนี้คงยังไม่จำเป็นอ่ะ ยังไม่ต้องเข้าไปหรอก
อุ้ยเปิดเป็นที่ที่ด้วย โอ้ยโอ้โห เราต้องไปตรงนู้นใช่ปะ ใช่ ประตูเปิด
อ๋อลืมบอกไป คือถ้าเกิดมึงเจอตุ๊กตาตกลงมา ไม่ต้องตกใจนะเพื่อน
กูเจอไปแล้ว
นายไม่ใช่ตัวทดลองหมายเลข001นี่นา ช่วยไม่ได้แฮะ สงสัยต้องกำจัดทิ้งซะแล้วล่ะ
เนี่ยนี่ กูรู้แล้ว
ไอ้โง่ล็อกเกอร์นี่มันพัง มึงเข้าไปไม่ได้ โดยในระหว่างที่เล่นเนี่ย ก็พบ bug แปลกๆมากมาย เช่น Enemy ฆ่าไม่ตาย UI พัง รวมถึงได้ idea ใหม่ๆมาด้วย หลังจาก fix bug อะไรเรียบร้อย ผมก็ได้อัปโหลดเกมให้เล่นกันผ่าน itch.io ลิงก์อยู่ใต้ description คนที่จะเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าเครื่องอาจจะต้องแรงหน่อย เครื่องที่มีการ์ดจอ VRAM ประมาณ8กิกขึ้นไปนะน่าจะเล่นได้ชัวร์ส่วนที่เหลือคือยังไม่ได้ test
คอมผมกำลังร้องไห้อยู่ครับตอนนี้
อย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้เนี่ยเพิ่งเป็น sprint แรก เรียกว่าเป็น prototype เพื่อมารับ feedback ไม่ใช่ full release ดังนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนอยากเห็นเกมผีใน sprint ถัดไปแล้วก็จงดันวิวคลิปนี้ให้ถึง 1 ล้าน แชร์คลิปนี้กดไลค์จนกว่า YouTube จะได้ recommend คลิปนี้ และอย่าลืมขยี้ปุ่ม subscribe หรือจะให้ผมขยี้คุณ